สวัสดีครับคุณผู้ฟังต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าลึกลับ วันนี้เราจะดำดิ่งสู่ปริศนาใต้ผืนน้ำ เรื่องราวของพญานาค เทพผู้พิทักษ์สายน้ำ กับปรากฏการณ์ที่ชวนหาคำตอบ นั่นคือการหายสาบสูญของผู้คนอย่างไร้ร่องรอย ที่หลายคนเชื่อว่า พวกเขาถูกเรียกตัวไปยังเมืองบาดาลสำหรับคนไทยสายน้ำคือชีวิต และพญานาคคือจิตวิญญาณของสายน้ำครับ ท่านเป็นทั้งผู้ให้และผู้ทำลาย สิ่งที่น่าขนลุกคือการที่มีคนหายไปในน้ำโดยไร้ร่องรอยการต่อสู้หรือหลักฐานใด ๆ ในยามที่วิทยาศาสตร์ยังตอบไม่ได้คำอธิบายเดียวที่มีคือเมืองบาดาล อาณาจักรใต้น้ำที่งดงามวิจิตรด้วยแก้วแหวนเงินทอง สถานที่ซึ่งมนุษย์อาจถูกชักนำไป ด้วยเหตุผลที่ต่างกัน ทั้งความรัก การลงโทษ หรือบุญสัมพันธ์ เรื่องแรกคือตำนานความรักของหนุ่มชาวประมงชื่อศิลป์ ศิลป์ผูกพันกับแม่น้ำโขงมาก คืนหนึ่งเขาได้ยินเสียงเพลงแว่วหวานกลางน้ำและได้พบกับหญิงสาวงดงามนามว่านางแก้ว เธอมีผิวพรรณผุดผ่องผิดมนุษย์ ศิลป์หลงไหลและหายไปพบเธอทุกคืน จนวันหนึ่งเขาบอกลาเพื่อนว่าจะไปอยู่กับนางแก้ว และคืนนั้นเองศิลป์ก็พายเรือหายไปท่ามกลางแสงจันทร์ ทิ้งไว้เพียงตำนานชายหนุ่มผู้ไปเป็นเขยพญานาค แต่ไม่ใช่ทุกคนจะโชคดีเหมือนศิลป์มาดูเรื่องของขวัญกันบ้าง ขวัญเป็นวัยรุ่นคึกคะนองไม่เชื่อเรื่องลี้ลับ วันหนึ่งเขาลงไปท้าทายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้งน้ำอาถรรพ์ทั้งตะโกนด่าทอและปัสสาวะลงน้ำ ทันใดนั้น น้ำที่นิ่งสงบก็เกิดวังวนขนาดใหญ่ ดูดร่างของขวัญและเรือหายวับไปต่อหน้าต่อตาเพื่อนๆ แม้จะงมหากันเป็นวันก็ไม่พบร่าง นี่คือบทเรียนราคาแพงของผู้ที่ลบหลู่เจ้าแห่งสายน้ำ และสุดท้ายคือเรื่องที่ดูเหมือนจะเป็นพรสวรรค์ เรื่องของเด็กหญิงใบพลู เด็กน้อยผู้รักสายน้ำและมีจิตใจบริสุทธิ์ วันหนึ่งขณะเล่นน้ำชาวบ้านได้ยินเสียงเพลงไพเราะลอยมา ใบพลูนั่งยิ้มอย่างมีความสุขก่อนที่ร่างของเธอจะค่อยๆ จมลงไปอย่างช้าๆ ไม่มีฟองอากาศ ไม่มีการดิ้นรน มีคนเห็นเงาคล้ายงูใหญ่ว่ายวนเวียนอยู่ใกล้ๆ เชื่อกันว่าด้วยความบริสุทธิ์ของเธอ พญานาคจึงรับไปเลี้ยงดูเป็นธิดาในเมืองบาดาล คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นตำนานรัก บทลงโทษ หรือการถูกเลือก สะท้อนให้เห็นสิ่งเดียวกัน นั่นคือความเคารพที่มนุษย์พึงมีต่อธรรมชาติ แม่น้ำไม่ได้เป็นแค่ทรัพยากร แต่มีพลังอำนาจที่เรามองไม่เห็น แม้โลกยุคใหม่จะมีคำตอบทางวิทยาศาสตร์ แต่ความเชื่อเรื่องพญานาคก็ยังเตือนใจเราเสมอว่า อย่าประมาทกับสายน้ำและจงอ่อนน้อมต่อธรรมชาติ ก่อนจากกันวันนี้ทุกครั้งที่คุณยืนริมแม่น้ำลองเงี่ยหูฟังดูนะครับ เสียงแว่วหวานที่คุณได้ยินอาจจะเป็นคำเชื้อเชิญจากเมืองบาดาลก็เป็นได้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ